สวัสดีค่ะ ที่เราทราบกันนะคะว่าตอนนี้มีเชื้อไข้หวัดที่สายพันธุ์ใหม่นะคะ ที่ออกมาใหม่เนี่ย มันจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ที่มันเอามารีมิกกันเนี่ย จะมีไข้หวัดซาร์ ไข้เลือดออก แล้วก็ ที่ทำให้เป็นปอดอักเสบอีกตัวหนึ่ง ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่มันมีฤทธิ์ทำให้ปอดอักเสบตัวเนี้ย 3 ตัวเนี้ยที่มันเอามารวมกัน มันน่าจะเป็นเรื่องของ เชื้อโควิดลองอะซึ่งมาผสมกับไอ้2ตัวเนี้ย มันทำให้เกิดสายพันธุ์ไข้หวัดขึ้นมาใหม่ แล้วมันก็ไม่กลัวความร้อนนะคะ ก็คือมีภูมิต้านทานในเรื่องของพอเจออากาศร้อนแล้วมันก็ไม่ตายนะคะ วิธีที่จะจัดการกับมันนะคะ เชื้อตัวเนี้ยจะบอกว่ามันไม่ชอบอากาศเย็น พอช่วงหน้าหนาวเนี่ยเชื้อโควิด ไม่ใช่เชื้อโควิด เชื้อไข้หวัดตัวเนี้ย มันก็จะตายไปเองนะคะ ฉะนั้นก็คือช่วงเนี้ยที่ไปโดนไข้หวัดพวกเนี้ย มันจะมีผลทำให้เราเหมือนมีอาการเป็นไข้ตัวร้อน แต่ว่าเป็นไข้หวัดร้อนรุมๆนะคะ แต่ว่ามีผลทำให้เราเหมือนกับว่า เจ็บคอ แล้วก็ปอดโดนกินนะคะ ปอดอักเสบเหมือนกับ เชื้อโควิดนะคะ แต่ว่าไม่รุนแรงเท่าโควิด สามารถรักษาได้โดยแบบวิธีง่ายๆ คือการกินน้ำขิง แล้วก็ฟ้าทะลายโจร แล้วก็ยาที่จะช่วยขับพิษร้อนต่างๆนะคะ ในแพทย์แผนไทยก็มีอยู่หลายตัวนะคะ ก็กระชายนะคะ ก็ช่วยได้ ดื่มน้ำกระชาย แล้วก็น้ำผึ้งมะนาวช่วยได้เหมือนกันนะคะ อันนี้แล้วก็ใครชอบกินต้มยำก็ซดกันเข้าไปนะคะ แล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพ แล้วพวกนี้มันมีการแพร่เชื้อได้โดยยุงลายนะคะ ฉะนั้นก็ให้ระวังเรื่องยุงกัดเป็นสำคัญนะคะ แล้วก็กำจัดพวกยุงลายนะคะ ให้หมดนะคะ น้ำขังหรือว่าอะไรนะคะ เลี้ยงลูกปลา ปลาหางนกยูงเลี้ยงไปนะคะ แล้วก็ เรื่อง พวกนี้เรามีวัคซีนอยู่แล้วเรื่องไข้เลือดออกอะไรเงี้ย หรือว่าอาการไข้เลือดออกเนี่ยเราควรรักษายังไงก็ยากอยู่ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของคุณหมอนะคะ วิธีป้องกันง่ายๆนะคะ ก็คือ กินน้ำสมุนไพร กินกระชาย แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะ อย่าไป เหมือนกับว่าอย่าให้ไปโดนยุงกัดแค่นั้นแหละค่ะ โมทนาสาธุนะคะ ส่งบุญให้กับทุกท่าน